พี่นายคะ พยาบาลเนี่ยเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยกลุ่มไหนบ้างอะคะ
พยาบาลศิริราชนะคะ เราก็จะต้องเรียนเกี่ยวกับผู้ป่วย หก กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเป็นกลุ่มการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ การพยาบาลมารดา ทารกและการผดุงครรภ์ การพยาบาลด้านจิตเวชนะคะ แล้วก็สาธารณภัย และการฉุกเฉิน และสุดท้ายก็คือการพยาบาลการออกชุมชนค่ะ
กลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่ยากที่สุดคะ
สำหรับพี่พี่คิดว่าเด็กยากที่สุด
อืม
เพราะว่าเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กที่ไม่สามารถบอกเราได้ว่าเขาต้องการอะไรหรือรู้สึกยังไง
อืม
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องภูนไปขึ้นวอร์ดไปดูกันว่าพยาบาลจริงๆเขาต้องทำงานยังไงกันบ้าง
พี่คะแล้วเราจะได้ขึ้นวอร์ดผู้ป่วยจริงๆตอนปีไหนอะคะ
เราจะได้ขึ้นวอร์ดผู้ป่วยจริงๆตอนปีสองช่วงซัมเมอร์ค่ะ จะเป็นหลังจากที่เราได้เรียนทฤษฎีและก็การฝึกปฏิบัติในห้อง แอล อาร์ ซี เสร็จเรียบร้อยแล้ว
การขึ้นวอร์ดผู้ป่วยแต่ละชั้นปีแตกต่างกันยังไงอะคะ
อ่ามีความแตกต่างกันแน่นอน เดี๋ยวพี่ก็จะพาน้องพูนมาดูก่อนว่าตอนปีสองเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างเนาะ
เวลาที่พี่ๆพยาบาลขึ้นวอร์ดมาต้องทำอะไรบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่ของผู้ป่วยเนี่ยค่ะจะเน้นเรื่องการฟื้นฟูรักษาให้คนไข้ได้ทำช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ พยาบาลก็จะช่วยอาบน้ำบางส่วนนะคะ แล้วก็เรื่องการทานยาการฉีดยาเพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะ
พวกฉีดยาอะไรแบบนี้พี่ๆปีสองเขาจะได้ลงมือทำจริงเลยไหมอะคะ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็จะมีเรียนอยู่ในห้อง แอล อาร์ ซี ก็คือได้ฝึกเบื้องต้นแล้ว อันนี้ก็จะให้ลองทำดูกับผู้ป่วยจริงๆ แต่ว่าก็จะมีอาจารย์คอยอยู่ควบคุมกำกับดูแล
พอเราได้ขึ้นปีสามนะคะ จะได้ฝึกปฏิบัติตลอดทั้งปี เด็ก วอร์ดอายุรศาสตร์ การพยาบาลการผดุงครรภ์ และก็ศัลยศาสตร์ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อม แล้วก็ต้องมีการปรับตัวเยอะนิดนึง ในส่วนของซัมเมอร์เราก็จะได้ฝึกในห้องฉุกเฉิน การฝึก โอ พี ดี หรือว่าวอร์ดผู้ป่วยนอกนะคะ แล้วก็ยังได้เข้ามาสังเกตการณ์ในห้องผ่าตัด เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องภูน่ะเข้าไปดูในห้องผ่าตัดกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะหนูมีคำถามค่ะ
ค่ะ
คือพี่ๆนักเรียนพยาบาลจะต้องทำอะไรบ้างคะ
เริ่มแรกก็คือต้องแนะนำเกี่ยวกับหลัก Sterile Technique นะคะ ว่าทำอย่างไรไม่ให้คนไข้ติดเชื้อโดยการแต่งตัวล้างมือใส่ถุงมือนะคะ ซึ่งเป็นหลักที่สำคัญในการทำงานในห้องผ่าตัด อันดับที่สอง concept ของการดูแลคนไข้ทั้งก่อนที่จะเข้าผ่าตัด ระหว่างผ่าตัดและหลังผ่าตัด อันดับที่สาม เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่สำคัญในห้องผ่าตัด เช่น การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ การส่งเครื่องมือต่างๆ ก็ต้องเรียนรู้ว่าส่งอย่างไร ให้ถูกต้องนะคะ ในระดับปีสามเมื่อเรียนแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าเคสจริงๆ แต่เป็นในลักษณะที่เข้าคู่กับพี่ที่เป็นผู้ส่งจริงๆนะคะ แต่ในระดับปีสี่ก็จะได้ฝึกมากขึ้นกว่านี้
ตอนที่พี่นายเข้าเคสครั้งแรกพี่รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ช่วงเข้าเคสครั้งแรกพี่ตื่นเต้น พี่ไม่เคยรับรู้ถึงบรรยากาศในห้องผ่าตัดเลย คือเคสที่เนี่ยจะเยอะมาก แล้วก็จะมีหลากหลาย เรากับเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ดูหลายเคส ซึ่งสามารถนำมาแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ตั้งตรงจิตนะคะ ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับการพักฟื้นผู้ป่วยหลังจากที่ผู้ป่วยผ่าตัดหัวใจและทรวงอกเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วพี่ๆที่ขึ้นมาเรียนจะต้องเรียนอะไรบ้างอะคะในห้อง ไอ ซี ยู
จะเป็นเรื่องของการดูแลผู้ป่วยในระยะวิกฤต เวลาที่ผู้ป่วยออกมาจากห้องผ่าตัด คนไข้เนี่ยต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด การประเมินภาวะต่างๆ เพื่อที่จะให้คนไข้พักฟื้นก่อนที่จะกลับไปอยู่ที่หอผู้ป่วยธรรมดาครับ
แล้วเรามีโอกาสที่จะเจอเคสหนักๆหรือว่ายากๆไหมคะ
แน่นอนครับต้องเจออยู่แล้ว เราต้องใช้ความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณต้องใช้ประสบการณ์จากพี่ๆนะครับในการประเมินอาการของคนไข้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ เวลาหลังผ่าตัดคนไข้นะครับ จะไม่ค่อยรู้สึกตัวนะครับ แต่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หน้าที่ของเรานะครับ ก็คือเรียนรู้ในการประเมินอาการคนไข้ แล้วก็ประเมินสัญญาณชีพยกตัวอย่างเช่น การใช้เครื่องมอนิเตอร์ค่าต่างๆ ที่ขึ้นบนจอนี้นะครับ จะช่วยให้เราสามารถประเมินอาการคนไข้ได้ก่อนที่จะเกิดปัญหา รวมทั้งการใช้เครื่องช่วยหายใจ การให้สารน้ำให้ยาต่างๆ ที่แบบค่อนข้างที่จะซับซ้อนมีรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับผม
ข้อควรระวังอะคะในการมาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
ข้อควรระวังก็คือนักศึกษาทุกคนนะครับต้องประเมินสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของคนไข้ได้ มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องแจ้งอาจารย์แล้วก็พี่พยาบาลให้ทันท่วงที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าอาจารย์แล้วก็พี่ๆพยาบาลทุกท่านนะครับ เขาก็จะให้การดูแลของเราอย่างใกล้ชิดนะครับทำไปกับน้องมีอะไรทำก็ทำไปกับน้องไปเลยนะครับ
หนูเนี่ยรู้ปีสองปีสามไปแล้ว ปีที่สี่เนี่ยต้องเรียนอะไรบ้าง
ปีสี่มันก็จะเข้มข้นแต่แตกต่างจากปีสองตรงที่ว่าปีสี่เราจะได้ทำคลอด แต่จะมีพี่พยาบาลและก็อาจารย์คอยแนะนำคอยดูแลอยู่ แล้วก็ได้ดูการผ่าตัดทำคลอดแฝดการทำหมันในห้องผ่าตัดด้วยนะ นอกจากนี้เราก็ยังได้ขึ้นวอร์ดจิตเวชมีออกชุมชน และอีกอย่างหนึ่งก็ฝึกการบริหารจัดการการพยาบาลบนวอร์ดด้วยจ้ะ
เวลาที่เราขึ้นวอร์ดเนี่ยเราต้องใส่ชุดพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วเราจะแยกได้ยังไงว่าพี่แต่ละคนเนี่ยอยู่ปีไหน
สังเกตได้ง่ายๆเลยนะ นักศึกษาพยาบาลศิริราชทุกคนก็จะมีเข็มชั้นปีติดอยู่ตรงหน้าอกข้างซ้าย ของพี่ก็จะเป็นเลขสี่เพราะพี่อยู่ปีสี่แล้วการที่จะแยกแยกจากหมวก คือหมวกของนักศึกษาพยาบาลจะไม่มีขีด แต่ว่าหมวกของพี่ๆพยาบาลก็จะมีขีดแนวนอนสีดำคาดอยู่ค่ะ
แล้วก่อนที่เราจะขึ้นวอร์ดได้นี่เราต้องเรียนอะไรบ้างอะคะ
ต้องเรียนหลายอย่างเลยก่อนขึ้นวอร์ด แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องพูดเนี่ยไปดู แต่เราต้องไปดูที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ศาลายานะไปไปกันเลย
แล้วมาเรียนที่เนี่ยเราเรียนอะไรบ้างอะคะ
ก็คือในช่วงปีหนึ่งก็จะเป็นพวกการเรียนทฤษฎีส่วนใหญ่จะเรียนรวมกับคณะอื่นๆก่อน ส่วนปีที่สองเริ่มจะได้ฝึกปฏิบัติแล้ว ซึ่งเราจะได้ฝึกปฏิบัติในห้อง แอล อาร์ ซี จะมีหุ่นให้เราฝึกปฏิบัติ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวก่อนที่จะขึ้นวอร์ด ปีสามก็จะได้ฝึกปฏิบัติที่ศิริราช ได้ฝึกกับผู้ป่วยจริงๆ แล้วก็ได้เรียนควบคู่ไปกับทฤษฎีที่นี่ และปีสี่ก็เหมือนกันค่ะ
วิชาที่พี่ๆเขาเรียนตอนนี้คือเขาเรียกว่าวิชาอะไรอะคะ
เป็นวิชาฝึกปฏิบัติการพยาบาลขั้นพื้นฐานค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เทคนิคปลอดเชื้อค่ะ ล้างมือยังไงให้ถูกวิธี ใส่แมสใส่กาวใส่โก รวมไปถึงการดูแลสุขลักษณะอนามัยของคนไข้อาบน้ำเช็ดตัว เจาะเลือด ฉีดยา แล้วก็การให้สารน้ำต่างๆ
แล้วอย่างนี้เรามีทำแต่กับหุ่นเหรอคะเรามีทำแบบกับคนจริงๆไหมคะ
ถ้าเป็นในเรื่องของการฉีดยานี้เราจะฝึกเฉพาะกับหุ่น แต่ว่าเราก็จะได้มีฝึกกับคนจริงๆ หรือฝึกสลับกันฝึกกับเพื่อน ก็จะมีเรื่องการตรวจร่างกายตอนนี้นะเราก็อยู่ในห้องสถานการณ์จำลอง ซึ่งจะจำลองสถานการณ์เหมือนในห้องฉุกเฉินเลย หรือภาวะที่ผู้ป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตนะ
ความพิเศษของห้องนี้คืออะไรคะ
นี่หุ่น Sim Man สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ อย่างเช่นการกระพริบตา การหายใจหอบเหนื่อย แล้วก็สามารถไอได้ อาเจียนได้ ตรงนี้จะเป็นสถานการณ์ที่อาจารย์จะอยู่ภายในห้องควบคุม ถ้าหากคนไข้เกิดอาการแบบนี้ควรจะแก้ไขอย่างไร ซึ่งในตอนสอบอาจารย์เขาก็จะให้เราเข้ามาคนเดียว แล้วก็อาจารย์เขาก็จะตั้งโจทย์เซตเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะให้เราทำอะไร ถ้าหากเราแก้ไขผิดวิธี คนไข้ก็จะไม่ดีขึ้น แล้วก็ค่า vital sign เนี่ยก็จะแย่ลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเราแก้ไขได้ถูกวิธี คนไข้ก็จะแสดงอาการปกติ แล้วก็ค่า vital sign ก็จะแสดงถึงค่าปกติตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนวัดหงส์รัตนารามค่ะ ที่อยากจะพาเรามาดูกันว่าพยาบาลชุมชนเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างเมื่อมาออกชุมชน ขออนุญาตนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ
หนูอยากรู้ว่าทำไมเราถึงต้องลงชุมชนนะคะ
การมาลงชุมชนเป็นให้การพยาบาลเชิงรุก เชิงรุกนั่นหมายถึงว่าป้องกันแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ป่วยในชุมชนกลับเข้าไปในโรงพยาบาลครับ
แล้วการลงชุมชนแต่ละครั้งต้องทำอะไรบ้างอะคะ
การมาลงชุมชนเนี่ยเราจะมุ่งที่กลุ่มคนสองกลุ่ม คนกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่สุขภาพดี แล้วก็จะช่วยให้คำแนะนำป้องกันเพื่อไม่ให้เขาเกิดโรค แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคอยู่แล้ว เราก็จะเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้เขาสามารถปรับตัวและอยู่กับโรคของเขาได้โดยมีความสุขค่ะ
ถ้าอยากเข้าพยาบาลศาสตร์ของมหิดลต้องเตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษคะ ตอนยื่นพอร์ตต้องแนบคะแนนภาษาอังกฤษไปด้วยไหมคะ อาชีพพยาบาลเนี่ยถ้าจบไปแล้วสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพอื่นได้ไหมคะ แล้วเวลาเรียนเรียนยากไหมคะ แล้วปีไหนที่พี่คิดว่าเรียนยากที่สุด?